ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากการติดตามบรรยากาศการซื้อขายกุ้งก้ามกรามหรือกุ้งสดจากปากบ่อในเขตพื้นที่ตำบลบัวบาน ตำบลนาเชือก และตำบลเขาพระนอน อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ก่อนที่จะถึงช่วงเทศกาลปีใหม่ ซึ่งกุ้งก้ามกรามยังเป็นที่นิยมของผู้บริโภคทั่วไปอย่างไม่เสื่อมคลาย ถึงแม้ในช่วงสถานการณ์การระบาดโควิด สิบเก้า จะส่งผลกระทบต่อตลาดกุ้ง ที่การค้าขายซบเซาไปมาก และเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งหลายราย ลดพื้นที่การเลี้ยงกุ้ง รวมทั้งหลายรายเลิกกิจการไป แต่ภายหลังจากสถานการณ์การระบาดเริ่มดีขึ้น และมีการผ่อนคลายการเปิดเมือง และกำลังจะเข้าสู่เทศกาลปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บรรยากาศการจำหน่ายเริ่มคึกคักมากขึ้นนายพิทักษ์อินแสงอายุ สี่สิบหก ปี เกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งก้ามกราม บ้านตูม หมู่ที่ สี่ ตำบลบัวบานกล่าวว่า บรรยากาศการจำหน่ายกุ้งก้ามกรามในช่วงนี้เริ่มดีขึ้น หลังจากที่เงียบเหงามาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนื่องจากมีการระบาดโควิด สิบเก้า ทั้งเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้ง และผู้ประกอบการค้าขายกุ้ง ต่างได้รับความเดือดร้อน จึงมีการปรับเปลี่ยนวิธีการเลี้ยง โดยลดพื้นที่และจำนวนการเลี้ยงกุ้ง และจำหน่ายทางออนไลน์ ซึ่งเป็นไปแบบประคับประคองมาเรื่อยๆ เริ่มจะมีรอยยิ้มเมื่อสถานการณ์โควิดเริ่มคลี่คลาย โดยพ่อค้ากุ้งจากต่างจังหวัด เช่นจังหวัดหนองบัวลำพู อุดรธานี ร้อยเอ็ด ขอนแก่น มหาสารคาม เข้ามาติดต่อเพื่อนำกุ้งสดไปจำหน่ายในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่จะถึงนี้ โดยมีออเดอร์เข้ามาเที่ยวละ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลกรัม
ก็ได้ผูกเสี่ยวกันเลยแม้แต่นาได้เป็น